คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้นะคะ แอดก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านคุณตาฝันแม่นนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็จะมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ โค้งสุดท้ายจากคุณตาฝันแม่นนะคะ ก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่า คุณตาฝันแม่นนะคะ เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาเป็นแนวทางให้ในงวดวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ
สวัสดีครับคุณตาครับ
เออ หวัดดี
นี่ก็สิมาขอแนวทางจากคุณตาแล้ว ตัวเด็ดตัวดีเนาะ
บ่ฮู้ว่าคุณตาฝันบ่
บ่ฝันแม่งวดนี้นะ
โอ้ งวดนี้บ่ได้ฝันแม่นบ่ครับ
มันมาต้มงวดก่อน
โอ้
ตั้งสองเตียก สามเตียก
ครับ
มันฝันว่าได้คักๆ มันบ่คัก
ว่ามันก็มั่นใจแล้ว ผู้ไทยทำก็มั่นใจเนาะ
เออ ตอนก็เลขเข้าอยู่ มันเป็นอันห้า หยังก็ล่ะ มันเป็นอัน 57 เออ มันออก มันออกมาออก 75 บาทเนี่ย
มันออกตัวกลับกันบ่
มันออกตัวกลับกัน แต่ว่า โอ้ย แล้วว่าบ่ฝันจักเทื่อ บาดนี้ก็เลยเห็น บ่ฮอดซ่าอะไรก็บ้า มันนั่นแล้ว ลงไปก็น่าไปขออีกรอบมึงก็น่าว่าซั่น ก็เลยไปเมื่อวานเนี่ย
ไปขอจากภูมิแม่นบ่
ขอจากภูมิ ครับ จะตั๋วอีกเด้อว่าซั่นดอก
โอ้ ไปบอกเพิ่นน่ะ
เออ ออกมางามๆ โลดว่าซั่นน่ะ สิเอาสองหม่อง สิให้หม่องใดก็ให้ ก็นั่งอยู่หั่นละ ถามว่าสมควรก็เลย <coughs> ย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งเห็น มันเอาเห็นบ่คือกัน มันเห็นไว้สองหม่อง แต่ว่าหม่องกกไม้กกมุ้ย มันเป็นกกมุ้ย
อยู่ครับ
อันนี้ชัดอยู่
โอ้ ชัดอยู่ติ
เออ กกมุ้ย ชัดอยู่ มันเป็น 5 โอ้ 353 เออ อยู่ทางใต้มันเป็น 31
อ๋อ อยู่กกมุ้ยวัน
เออ อยู่กกมุ้ย กกมุ้ยก็อยู่นำกันแล้วใกล้ๆ นั่นละ นี่ก็กับกันจอมปลวกกันละ
โอ้ มันอยู่นำกัน
เออ มันอยู่นำกัน
บัดนี้คุณตาก็เลยไปเฮ็ดเทิงสองภูมิแม่นบ่
เออ เฮ็ดทั้งสองหม่อง
เทิงต้นมุ้ยแล้วก็เทิงจอมปลวก
เออ บาดนี้เฮ็ดแล้วตัวนี้ละ อันอยู่กกอันต้นมุ้ย มันเป็น 353
อยู่ต้นมุ้ยนะ
เออ อยู่ต้นมุ้ย แต่ว่าเลข 31 น่ะ มันจะไต่ลงมา
อ๋อ แสดงว่า 353 นี่เป็นบน
สิแม่นไปจั่งซั้น
31 ก็ต้องเป็นล่างเนาะ
ก็สิเป็นไปจั่งซั้น
อันสิแม่นต้องเป็นจั่งซั้นนี่เนาะ
เออ
แต่ว่าเป็นหยังหรอกว่าให้พี่น้องไปแยกแยะเอา บนล่างก็ได้
บ้านนี้อยู่จอมปลวกของเก่าที่เคยได้ มันก็บ่ชัดปานใดแต่ว่าคล้ายคลึงกัน
อืม
มันเป็นอหย่างไรเขียนไว้
ครับ คุณตาไปเบิ่งครับคุณไปเบิ่ง
แม่นหยังเนาะ
537บ่
เออมันเป็น537
อืม
บัดใต้ลงมาพี่ มันเป็น02ตัวเดียวมาเฮ็ดกลับไว้เชื่อ
โอ้
อืม
มาใต้ลงมามันเห็น02ตัวเดียวติ
เห็น02ตัวเดียว
อ๋อ
มามันจังใดเนาะอันใดเนาะมันสิไหมแต่ว่ามาพิจารณาเบิ่งแล้วมันเด็กมันก็คือไปทำนองเดียวกันอยู่ว่าซั่นนะ
มันไปทิศทางเดียวกันอยู่ติ
มันไปทิศทางเดียวกันมันติดหาติดสามอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าตัวชุดท้ายมันอันหนึงเป็นหา อันหนึงมันเป็นเจ็ด
อืม
คือมันจิจังไหนมันสิมาจังไหน37จะบอกว่าซั่นนี่
โอ้
ก็เลยพอเฮ็ดนั่นหรอกก็เลยเฮ็ดไว้จังซั่นนั่นละ
ครับ
การเฮ็ดไปหลายมันก็หลาย
ครับก็เขียนไว้เพราะเป็นแนวทางเนาะ
พอเป็นแนวทางพอได้พิจารณาเบิ่งว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า ก็เลยเฮ็ดไว้ซ้ำนั่นล่ะ
ที่ไปขอนี่ไปจุดธูปขอบ่เอาหรือ
จุดธูปเนี่ย มีดอกไม้
มี
หาคู่เทียนหาคู่จุดธูปน้ำแดงไปแล้ว
โอ้มีการเป่าสักคงสักเข้บ่
เอ้ยกระเป๋าตะเข้ละเนี่ยมุน
โอ้ไปขอแบบทำพิธีขออย่างดีคุณตัวเนี่ย
ยังดีขึ้นแล้วก็นั่งเรียนอยู่ห่มหั่นละ
อืม
ว่านี่นั่งไปนั่งมาว่าเป็นสิให้ละเตี้ยนสิให้ก็บ่โดนดอกเขียนไว้ละเตี้ยสั่นก็เลยไปเบิ่ง
ครับผม
ก็เห็นจังซี่ละ
โอ
ที่เขีย้นใส่กระดาษไว้นี่ละก็เลยมาแปลเป็นเลขสองตัว
อืม
มันก็คล้ายคลึงกันอยู่
ครับ ขอ
แล้วก็
พร้อมกันสองภูมิในมือเดียวกันแม่นบ่เวลาเดียวกันนะติ
มันก็เป็นหมองเดียวกันหั่นละ
โอ้มันอยู่นำกัน
อยู่น้ำกัน
ต้นมุ้ยกับจอมปลวกนี่มันอยู่นำกันเนาะ
อยู่น้ำกันมันก็ห่างกันประมาณ2
อืม อยู่ติดกันเนาะ
เมตร3 เมตรนึงเนาะ
ติดกันเลยครับ
ตอนอยู่หันมันเป็นกกจิกกันที่เฮี้ยงกับจอมปลวกนะ
ครับครับ
ฟากไปหันมันเป็นกกมุ้ย
เอาเพิ่นงวดแต่ก่อนนั่นเขา
เข้าแล้ว
23เนาะ
23เข้า 23วันนั้นบ่เข้า
แต่งวดบางหนึ่งหันบ่เข้า
ก็ที่ นั่นมันบ่ได้เอามาฝันโลดแหม
โอ้มันมาฝันก่อนบ่ได้ลงไปเอาตัวบ่ได้
บ่ได้ลงไปเอามาฝันนี่ คุณยังมาบอกกันนะเขาเว้ากันน่ะมันเป็น 402
อืม อืมมั่นใจคักเนาะมั่นใจฝัน
ก็มาเป็นเลขสองตัว
โอ้
บาทนี่เลยที่มือหามือมากก็มาฝันอีก
อืม
กับผู้หญิงสองคนคือเก่าหุ่นเด้
ก็เนี่ยติ
<laughs>
ก็สิมั่นใจแห้งติ
ก็จะมั่นใจก็มานั่งยกคือเก่าก็เว้ากันคือเก่าไปท่วมเขาย่ำได้ก็ได้
ครับก็เลยบ่ได้ลงไป
ไปพอก็เว้ากันกับว่า24ตัวเดียวอันนี้ ก็เลยมีความมั่นใจบัดมือสุดท้ายมอเลขสิออกนี่ ยังอยู่2-3 หมื่นก็ฝันเห็นน้องกันเลย
อืม
ก็มา
อืม
ครับ
บอกว่าเป็น2 หา
ครับมาย้ำอีกเหรอ
อืม
นี่มาย้ำอีก แม่นคักระบาดนี่ว่าซั่นแล้ว
มันคือไกลๆกันเนาะเรียกกัน
มาเลยออกมาบ่ โอ้ยหอนว่าไปใกล้เลย
<laughs>
พอก็ลงไปเมื่อบ้านนี่ล่ะ
โอ้ครับ
<laughs>
โอ้ฝันบ่แม่นเนาะงวดที่ผ่าน
ฝันบ่แม่น
งวดนี้
มา
โอ้มันเป็นน้ำมันเถ่าบ่ว่าซั่นแล้ว
<laughs> เอางวดที่ผ่านมาคุณตาฝันบ่แม่น
ครับ
แล้วก็บ่ได้ลงไปขอพุ่มครับ
บอกปัญหา
พอมันมาบอกปัน
ถ้าว่าหมู่เจ้ามานั่นโอ้สิไปอยู่บ่เพิ่นบอกแล้วจังว่าข้อยได้บ้านเด้
ครับ
ครับ
บ่ไปเด้
โอ้ มันเพิ่นมาบอกอยู่เนาะแต่ว่าหั่นเฮาบ่ได้ไปขอแต่ว่างวดนี้
อืม
คุณตา
ว่านี่ไปขอ
ขอมาแล้วเด้อครับพี่น้อง
นั่งขออย่างดี
ขออนุญาตครับให้คุณตาจับไว้หั่นแหละ
อืม
เอาตั้งไว้อันนี้ก็ได้มันจังเห็นนี่
นี่บ่ โอ้มันสิ
นั่นแหละ เห็นบ่พี่น้อง เห็นคือกล่องบ่เอาซูมเข้ามาเบิ่ง ใกล้ๆครับพี่น้องเอาเดี๋ยวสิซูมให้ ก็น่าสิชัดอยู่เนาะ
เห็นบ่
เห็นชัดบ่โอ้ชัดชัดชัด
เห็นครับชัดครับชัดแจ๋วเลย
เด็กพุ่ม
ครับ
ต้นมุ้ยเด้เนาะ
อันนี้มันต้น
353นี่เนาะเอาเนาะ
ต้นมุ้ยละ353เลข3ตัว
353ต้นมุ้ยแต่ว่าต้นมุ้ยนี่กับจอมปลวกก็อยู่ใกล้กันนะครับท่านผู้ชมครับ
เว้ยก็ทำอยู่น้ำกันแล้ว
ครับซ้ำอยู่น้ำกัน ตัวเลขที่คุณตาได้ออกมาคือคุณตาเห็นกัน353เนาะ
ครับ
แล้วก็เห็น331อยู่ใต้ที่บ่เอา
31 อยู่ใต้ครับ
31 อยู่ใต้
อันนั้น
31 อยู่ใต้
อันนั้นก็เขียนประกอบซื้อดอก3553เหมือนเด้อครับแต่ 31อยู่ใต้ครับ
ครับคือ ที่ตัดอันนั้นคือตัดออกมาซื้อดอก 3553แล้วก็มี38บ่
ครับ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  ครับ
เพราะว่า3กับ8มันเป็นตัวเดียวกันว่าสั่นครับนั่นน่ะมันน่าจะเป็นโอน58บ่มัน38เนาะครับตัวหลายๆ
ครับ
หรือพี่น้องสิเป็น38กัน
เตี้ย
มันเป็น58ครับบัดนี้พอ3กับ8นี่มันตัวเดียวกันเพิ่นว่า
เนี่ยมันก็เป็นนักทีแหละ
ครับ บาดนี้ต่อมา ก็เห็นอยู่จอมปลวกอยู่บ่เอา
เห็นอยู่จอมปลวก อันนี้อยู่กกมุ้ย
แต่ว่าขอในขณะเดียวกันนะเนาะ
แม่นบ่เลย
ครับแม่นจอมปลวก
แม่นครับแม่นครับ
จอมปลวก537บ่เอา
537แต่ว่าตัวอยู่ใต้นั้นเป็น02ตัวเดียว มันก็อยู่ห่างกันเติบอยู่ดิ
ครับ
อันใดชัดที่สุดที่เห็น
อยู่กกมุ้ยสัตว์
โอ้อยู่กกมุ้ยชัด
อยู่กกมุ้ยบ่ครับ
อยู่จอมปลวกก็มันสิบ่ชัดนี่คือว่าฝนตกมันอยากไล่
โอ้มันอยากไล่เต
มันเซาะออกไปมันเป็นตะนอตะแนนนะ
โอ้มัน
มันลูกแป้งบ่ละเอียดนะ
เออพื้นมันบ่ชัด
มันบ่ชัด
พื้นมันคลุกคลักหลายเนาะ
คืนมันหลาย แต่ว่าอยู่ไอ้กกมุ้ยนี่ แล้วก็บ่ได้ถากไม้คือก็เจ้าไปเอาดิ
โอ้บ่ได้ถากได้ที่รูปเลยเห็นบ่
บ่ เอาไม้กระเท่านี่แล้ว หูแกะกาบออกซื่อๆ
โอ้ครับครับ
เพราะบ่ได้เอามีดไปเด้
ครับ รูปเอาเลย
มาเนี่ยก็เลยเอาแป้งทาเลย
รูปเลยจริง
นั่งอธิษฐานเอาเลยโลด
โอ้แต่ว่าเห็นชัดเนาะ
มันเห็นชัด อันนี้ชัด กกมุ้ย ชัดก็อยู่จอมโพน จอมปลวก
353 3553นี่แหละครับพี่น้องแต่อยู่ทางใต้เห็นเป็น31ติ
มันเป็น31ไต่ลงมามันเป็นสองข้องเลย
ครับ
แต่ว่าหา
แต่ว่าสามตัวมันเป็นมันอยู่ข้องครึ่ง
เด่นชัดเลยครับ ครับ
สามตัว
แต่ว่า58นี่เพราะว่า3กับ8เนี่ยมันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
มันคล้ายคลึงกันว่าสั่นก็เลยตีเป็น58นำพี่น้องครับ ตัวใดที่คุณตามั่นใจที่สุดสำหรับตัวเลข
ที่มันใจเนี่ย
ก็บ่มีหยังแล้วเป็นหยัง
เลขนี่
เอา
เลขสามตัวนี่เนาะ
ครับ
เลขสามตัวนี่ก็ เอาตัวตรงเลยกับ35
อันไหนก็
35คัน3ตัวกับ353บ่เอา
หามันหาบ่มีดอกขี้ฝุ่น
เลขสามตัวกับ353
แต่ค่อยไปเฮ็ด
แล้วก็ตัวเดียวนี่ก็ คือ35
คือตัวเดียวนี่35บ่ที่มัก
มัก31ก็มักอยู่ดิ
31ก็มักอยู่ที่เอา
มักอยู่เพราะว่ามันแจ้งนะ31
โอ้ครับครับเอาก็สรุปได้ว่าก็ คุณตามัก35กับ31นี่แหละเนาะ ครับเอาก็ขอบคุณ
35 31นี่แหละตัวมันมัก
ตัวมักเนาะครับ
แต่เลขสามตัวนี่ก็บ่มั่นใจไปไหนดอกห้ามันบ่นั่น
ครับครับบ่เป็นหยังเฮามั่นใจสองตัวเนาะ
เอาเลขสามตัวมันสิเข้ายากอยู่
ครับครับเอาก็ขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อครับมื้อนี้ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีโชคดี